ทุกวันครับผมบ่นทุกวันนะบ่นทุกวัน
เหมือนที่เห็นในคลิปที่ออกมาเลย
โอ้หนัก
ยิ่งกว่านั้นไหมคะ
หนักหนักกว่าเยอะครับหนักกว่าเยอะ
เอาหนักกว่าเยอะ
ในคลิปนี่ยังปราณีเพิ่งผมมึงเห็นนะว่าแอบไปทำคลิปแล้วเมาส์ผมอะ
อ่า เออ
ใช่ป่ะคลิปนั้นใช่ป่ะ
ใช่
เออโคตรโกรธ
สระว่ายน้
ไม่หรอกน่ารักดีน่ารักดีครับ
ทำไมมันความเห็นมันไม่ตรงกันหรือว่ายังไงพี่คิด
ไม่หรอกคือเขาก็เป็นคนที่ก็นะมนุษย์มนุษย์ภรรยามนุษย์แม่คือเขาต้องการที่จะแบบ
ำค่ะ
save ทุกอย่างให้มากที่สุดก็อย่างที่อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าทำงานเก็บเงินก็ควรจะให้ภรรยาควรเก็บไว้ใช่ไหมเพราะอยู่กับสามีมันจะหมด ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ไม่หรอกเราก็ตั้งใจทำมันก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะทำทีเดียวแล้วก็ ทำให้มันเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วแล้วก็มันไม่ใช่แค่อยู่กันสองคนมีน้องโพด้วยแล้วก็ต่อต่อไปอีก ธุรกิจ บริวารทุกอย่างมันก็ต้องคอยดูแลผมก็ไม่อยาก ทำทีละนิดทำทีละนิดคือถ้าเกิดเราทำปุ๊บเรามีกำลังทำก็ทำมันไปเถอะไม่งั้นต้องไปนั่งแก้ทีหลังแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งบานปลายเอาบานครั้งเดียวพอ ก็ก็คิดแบบนั้นก็สู้เต็มที่ครับ
เห็นเขาบอกว่าไม่อยากให้พี่คิดแบบเหนื่อยกว่านี้
อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจว่าว่าเขาห่วงเราแล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยตัวเราเองเราเองก็รู้ว่าตัวเราก็เป็น workaholic เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็พยายามที่จะเนี่ยแหละมันก็เลยขอเหนื่อยช่วงนี้ดีกว่า เหนื่อยทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆก็ขอแบบเหนื่อยทีเดียวเพราะตอนนี้มันก็ทำหลายอย่างเนาะแต่ว่าพอทุกอย่างมันเข้าที่แล้ว มันก็น่าจะเป็นอะไรที่มีความเป็น passive สบายๆได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างวงการบันเทิงเราก็ อยู่อยู่แล้วเพราะมันเป็นความรักมันเป็นมันเป็น passion ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างอื่นก็ทุกคนสามารถ run แทนเราได้ใช่ไหมครับเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไปใช้ตัวเองทั้งหมดเหมือนเหมือนกับการแสดงเหมือนกับอะไรเพราะไม่มีใครแทนเราได้แต่ว่าพอเป็นเรื่องของบริษัทเป็นธุรกิจเรามีทีมที่ช่วยดูช่วยดูเราได้ก็เป็นสิ่งที่กำลังทำอยู่และสร้างตรงนั้นอยู่
มันบานไปเยอะไหมครับ
ไม่นะจริงๆก็ไม่ไม่ได้เยอะมาก น่าจะเป็นเรื่องสวนน่าจะเป็นเรื่องสวนเออน่าจะเป็นเรื่องสวนแหละที่เขาเป็นห่วงเพราะว่าเพราะว่าสวนก็ถ้าอยากให้ได้แบบที่อยากได้แบบตอนแรกเลยเนี่ยก็
ค่ะ
ฮะก็ซื้อบ้านได้อีกหลังหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็ค่อยๆทอนลงมาแล้วเดี๋ยวค่อยๆเติมไปเรื่อยคือคือไม่จบในทีเดียวก็คุยกับกับกับทีมสวนว่าไม่ต้องถึงขั้นแบบว่า เสร็จปุ๊บ Pinterest มาเลยอะไรเงี้ยคือ
อ่า
คือเอาค่อยๆไปเราเราต้นไม้เล็กให้เขาโตได้อะไรค่อยๆอยู่กับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบเอาไม้ใหญ่แบบพร้อมพร้อมพร้อมถ่ายรูปอะไรกันมามาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า ค่ะมีวิธีสร้างความเข้าใจกับพี่แอนยังไงบ้างแบบในในฐานะแบบ detail ที่แบบพี่อยากจะให้มันมีครบในครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะดูพี่แอนพูดคำว่าเพื่อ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 เยอะมาก
เต็มที่ผมก็ลุกไปนอนนะครับ
เออ
ผมก็จะนั่งนั่งสมมติคุยกันอยู่ที่โต๊ะกินข้าวก็อืมไปแล้ว
เออ เออ
เหมือนแบบเราอธิบายไปเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เออแล้วเขายังไง
เขาเข้าใจแหละครับ
ค่ะ
แต่ขอให้คน
แต่แต่เขาก็ต้องถามกลับมาก่อนว่าทำไมผมไม่เข้าใจเขาสักทีเหมือนกัน ใช่มันก็คงเป็นเรื่องของต่างคนต่างแบบว่าเนาะ
เออ
<laughs> พูดแล้วค่ะ <laughs> ครับผม
มีรายการไหนที่ reject หรือว่าไม่ไม่ได้ทำไหมครับ
เอ่อมีมีมีจริงๆแล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ที่อีกอีกฝั่งที่ทิ้งไว้ตอนแรกก็จะทำเป็นแบบ
ค่ะ
เหมือนแบบเป็นโซนแบบมีแบบกระต๊อบมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเออ แล้วก็ทำฟาร์มลงฟาร์มแบบเต็มเลยแบบว่าสวนผักสวนอะไรกันแต่ว่า ทิ้งไว้ก่อนอยากให้เป็นสนามหญ้าให้ให้ตัวเล็กได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆเวลาเขามาอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะทิ้งไว้คือปูหญ้าอย่างเดียว
ค่ะ
อันนั้นเป็นอันเดียวที่เขาเห็นด้วย
อ่า <laughs> ที่เหลือก็คือ
ครับ ที่เหลือลุกไปนอนครับ
เขาบอกเขาแซวว่าบ้านแทบแตกเลยเหรอพี่
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็ไม่อยากให้เราเหนื่อยจริงๆอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ห่วงเรื่องสุขภาพของเราเลยยิ่งช่วงหลังๆคือมัน
อ่าอ่า
มันหลายอย่างหลายงานด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่เราก็ทำให้เขาเห็นว่าเราก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเองก็ดูแลเราดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็ก็เหนื่อยตอนนี้ดีกว่าผมก็ยังคิดแบบนั้นนะในในฐานะหัวหน้าครอบครัวผู้ชายก็จะมีความคิดอะไรแบบนี้แหละเนาะแต่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไงเขาก็ต้องการที่จะให้มีครอบครัวที่มีความอบอุ่นแต่สำหรับเราเองก็ขอ ขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วกัน
อ่
อืม
ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
า
พี่คิดครับอันนี้เป็นบ้านที่สร้างใหม่หรือว่า renovate
เอ่อมีทั้งอาคารที่สร้างใหม่และ renovate ตอนแรกอาจจะทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่หมด
อ่า อ่า
ครับแต่สุดท้ายก็ดีลกันว่า renovate จากตรงที่มีอยู่ซึ่งมัน perfect อยู่แล้วแล้วมูลค่า ของที่อยู่ในนั้นที่ที่เราได้มากับกับบ้านที่มากับที่ดินอะไรตรงนั้นก็คือคนที่ออกแบบก็สุดยอด
ค่ะ
อืม
นักออกแบบในบ้านเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นตอนนั้นน่าจะมีความป่วยหน่อยหนึ่งนึกว่าแบบว่าเราก็อยู่ไม่อยากได้ถ้ำแบทแมน <laughs> เราเป็นแบทแมนอะไรเงี้ย
ความฟุ้ง
ใช่ความฟุ้งแล้วรุ่นพอดีรุ่นพี่ผมที่เขาเป็น
เออ
interior เขามาดูแล้วเขาก็ดูประวัติบ้านเขาบอก
เออ
อ่า
เขาถามผมมึงป่วยเหรอผมก็บอก อาจจะใช่
เออ
<laughs> แค่นั้นก็ลดลดลดทุนลงไปเกือบครึ่งแล้วกับการที่เราไม่ได้เราแค่ต่อเติมแต่การต่อเติมจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องง่ายถ้าทุบสร้างใหม่จะเสร็จเร็วกว่านี้
อ่า อ่า อ่ามันจะง่ายกว่า
แต่ว่านี่มันคือการต่อเติมความละเอียดเล็กน้อยต่างๆดูระยะเวลาอ้าวตรงไหนต้องเพิ่ม
ค่ะ
อะไรเพื่อแบบว่าอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยก็แล้วก็ไม้ทุกชิ้นก็คือขัดใหม่ทำสีใหม่หมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็งานช้าง
ค่ะ
สร้างใหม่
ใช่ใช่ ช่างบอกสร้างใหม่ง่ายกว่าพี่
มีจุดไหนที่เป็นอ่าน้องโพ
ใช่
request ไหมพี่พีท
น้องโพ เขา เป็นคนไม่เขาอะไรก็ได้คือเขาแค่บอกว่าโพจะไม่ไปนอนห้องตัวเองบอกจะนอนกับพ่อแม่จนโตบอกว่า โอ้ยเราก็ไปสักทีเถอะ คือทุกวันนี้คือผมนอน อายุสี่สิบกว่ายังนอนตกเตียงเพราะมีลูกอยู่ตรงกลางเนี่ยแบบว่าบางทีก็แบบผวามันก็อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยได้อืม
แสดงว่าเขาติดมากใช่ไหม
ก็อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็สนุกแบบมีที่เขาวิ่งเล่นแล้วเขาชอบว่ายน้ำเหมือนพ่อก็ก็ดีก็ทำไมเราถึงทำสระว่ายน้ำเพราะเราเป็นคนชอบว่ายน้ำจริงจังอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีโอกาสก็
อืม เออเออ อ่า
ไหนๆจะทำแล้วก็ก็ทำไปเพราะว่าที่สำหรับสวนให้วิ่งเล่นก็
ค่ะ
ก็พอมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าเพราะเห็นพี่คิดลงน้องว่ายน้ำว่าคุ้มแล้วที่พ่อสร้างสระไว้
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไว้สักครั้งหนึ่งก็คุมแล้ว
อืมก็ต้องว่ายตลอดสิครั้งหนึ่งยังไม่คุ้ม ช่วยช่วยใช้หน่อยใช่ครับครับ
เออเอออ่ะเออ
พี่คิดครับถามถึง ทุเรียนตอนนี้ยังประสบปัญหา
ไม่โดนอีก
เอ่อประสบปัญหาอยู่เรื่อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึง แก้ไขกันไม่ได้สักทีเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เชื่อว่าด้วยระยะเวลาเองล่ะก็หลายๆคนน่าจะเริ่มตื่นตัวแล้วเพราะว่าคงจะไม่ได้โดนจากทุเรียนเราอย่างเดียวเพราะสินค้าอื่นออนไลน์ก็ก็มีเหมือนกันคือตอนนี้หนักสุดเท่าที่ผมได้ยินนี่คือไปถึงในเรื่องของการจองที่พักรีสอร์ทต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
คนถึงขั้นข้ามเกาะข้ามทะเลไปแล้วแล้วไปแล้วไม่มีที่นอนอ่ะ
อ่าใช่
แบบโหดมากอ่ะ
อืม
แล้วก็ต้องฝากฝากทาง สถาบันป้องกันความปลอดภัยแห่งชาติแล้วกันนะครับต้องเรียกอย่างนี้เพราะว่าสำหรับสำหรับผมเองผมมองว่าถ้าเกิดจะบอกว่าอยู่ข้ามตะเข็บชายแดนไป
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือน terrorist อย่างหนึ่งแล้วนะเป็นอาชญากรรมแบบว่าข้ามชาติอย่างหนึ่งเลยทีเดียวเพราะสิ่งที่เขามาปล้นอยู่ก็คือปล้นเงิน
ค่ะ
บ้านเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังหยุดไม่ได้ก็แต่ว่าก็ต้องใช้เนี่ยแหละครับช่วยกันแล้วก็ช่วยโปรโมทแล้วก็ช่วยช่วยเตือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทุเรียนเขยจันทร์ถ้าเป็นออนไลน์
อ่า
หมดฤดูแล้วไม่มีแล้ว
อ่า
เจอกันใหม่ปีหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังใช้หน้าผมอยู่ก็
อ่า
ของปลอมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขยจันทร์เนี่ยก็ต้องที่
อ่า
add ไลน์อย่างเดียว
อ่า
K H E I C H A N ที่เดียวเท่านั้นนะครับเราไม่มีขายของใน Facebook
และและที่พี่คิดแจ้งความไปมันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเหรอฮะ
นะครับ นั่นแหละคือคำถาม
นะ
ว่าทำไมนิ่งจังเลย
เออ
ก็ ยังไม่อยากคิดไกลครับไม่อยากคิดไกลแต่เชื่อว่าเขาก็คงทำเต็มที่อยู่หรือว่าบางอย่างเขาจะต้องทำเงียบๆหรือเปล่า
อ่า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  มีคนไม่เข้าใจแล้วแบบมาทักมา
ครับ เยอะครับผมที่ที่ที่บริษัทผมเบอร์บริษัทน้องจ๋าอยู่ตรงนี้ครับก็
อืม
ฮะเป็นที่ร้องทุกข์ของของผู้ที่ผู้ที่ผู้ผู้เดือดร้อนผู้เสียหาย
เสียหายอืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายแต่ว่าเราเองคือเสียหายในการที่ถูกแอบอ้างใช้ชื่อไป
ค่ะ
เราก็ไปแจ้งทางสคบทุกอย่างเรียบร้อยไปกองปราบแล้ว เราเสียเราเราจะเสียเปรียบแล้วก็เสียผลประโยชน์ในเรื่องของเขาเอาโอกาสเพื่อเอาชื่อเราไปใช้แต่คนที่เสียเป็นเงินจริงๆตอนนี้เนี่ยทางกรมตำรวจเองเขาก็ไม่ได้ให้คุณจะต้องเดินทางมาฟ้องที่ที่สำนักงานใหญ่
ค่ะ
คุณอยู่จังหวัดไหนที่ไหนสน.ใกล้บ้านคุณไปแจ้งความจริงไว้เลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะคิดว่าร้อยบาทสองร้อยบาทบางคนห้าร้อยบาทบอกเสียค่าโง่ไปแต่พอรวมกันแล้วมันกี่ร้อยล้านแล้วสุดท้ายถ้าคุณไม่ไปแจ้งความศาลก็จะไม่ออกหมายจับหรือว่าหมายดำเนินการให้กับตำรวจได้ตำรวจเขาก็จะไม่สามารถที่จะขยับตัวเพื่อทำอะไรได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากที่จะให้มันหมดไปก็ต้องร่วมกันแจ้งความโดยที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ โดนจากเพจทุเรียนนะจากจากทุกๆครั้งที่ที่ที่โดนจากไม่ว่าจะจากไหนก็แล้วแต่ผมว่านั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยปราบได้เพราะว่าเทคโนโลยีมันไปไกลจริงๆแล้วบางอย่างหลายๆอย่างเราอาจจะ ไม่ทันไม่ทันจริงๆใช่
เห็นว่านับเป็นมูลค่าจริงๆมันเป็นร้อยล้านเลยใช่ไหม
โอ้เกินแล้วล่ะครับผมว่าป่านนี้เฉพาะทุเรียนนะเฉพาะทุเรียนที่ใช้เพจผมนะแต่ว่า
เกิน
โหแล้วแบรนด์อื่นๆนะของที่แบบว่ากระปุกละ พันสองพันครีมอะไรต่างๆที่โดนกัน
ใช่ เออไม่รู้กี่ร้อยเจ้า
ไม่อยากคิดเลยใช่เยอะมากครับ
ของพี่ของเคสของพี่ชาคริตยังไม่มีจับได้สักรายเลยเหรอ
เอ่อเป็นการจับบัญชีม้าครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงต้นตอยังไม่ถึงตัวต้นตอใช่ซึ่งมันก็ยากเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันก็ ฝากไว้บนอากาศบ้างอะไรบ้างอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ครับผม
ให้พี่คิดฝากถึงลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ก็หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเอ่อเอาต้องบอกว่าเป็นเอาเป็นว่า พี่ๆน้องๆก่อนพี่ๆน้องๆก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเองมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน นะครับที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่แบบว่าวัยเกษียณแล้วแล้วแบบว่า แน่นอนเขาเขาเหงาเขาก็ใช้ห้องอยู่บน Facebook ที่มัน
อ่า
connect กับเพื่อนเขาได้มันอาจจะมีลิงก์อะไรที่เด้งขึ้นมาบ่อยๆอะไรเงี้ยต้องช่วยเตือนเขาว่า ให้เช็คดูให้แน่ก่อนหรือเอามาให้เราดูก่อนเพื่อเพื่อเชื่อเพื่อตรวจดูว่าตรวจสอบให้ว่าเนี้ยจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว target ที่เวลายิง ad ไปไปแปะลิงก์เนี่ยก็คือของผู้หลักผู้ใหญ่เราเนี่ยแหละเพราะว่าด้วยความเอ็นดูที่เขาเองก็เป็นแฟนคลับเรา
ค่ะ
ด้วยความที่เขายิ่งเอ็นดูเราเขายิ่งไม่คิดอะว่าว่ามันอาจจะมีความเป็นเพจปลอมได้ในหลายๆแบบเพราะฉะนั้นก็ขอเตือนกับรุ่นรุ่นเราดีกว่าเราต้องปกป้อง
ค่ะ
บุพการีปกป้องผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะฮะกับกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับใครที่ชอบเล่น Facebook ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วแบบชอบ F ของใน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 สื่อโซเชียลในออนไลน์หรือว่ากำลังหัดชอบ
ในออนไลน์เนาะ
F ของกำลังแบบว่าเริ่มเริ่ม F ของ มันน่ากลัวมากนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่ผมเองก็เป็นคนคนขายของผ่าน ไลน์ นะครับหรือว่าออนไลน์ที่เขาเรียกเนี่ย ผมต้องขอเตือนเลยว่าก่อนที่จะจ่ายเงินดูให้มันดีก่อนนะครับมัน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  มันมันดูยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่แน่ใจถามคนที่เขารู้มากกว่าเราดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
ของพี่ชา
ครับ
ของพี่ชาคริตนี่นอกจากเขาแอบอ้างชื่อแอบอ้างใบหน้าแล้วมีอย่างอื่นอีก
เอาคอนเทนต์คลิปทุกอย่างทุก moment ไปทำไปจัดโปรโมชั่นใช่ดู
ที่เคยทำไว้
คือเพจเขาจริงกว่าเพจผมอีกอะ เพราะของเราก็จะมีคอนเทนต์ที่เราทำเพื่อลง YouTube Facebook อย่างเดียวไอ้ของที่เป็น
อ่า
ไอ จี ก็อยู่ในส่วนของผมแต่ของเขาที่เขาดึงไปหมดจากทุกที่ทุกงานเนี่ยเดี๋ยวอย่างวันนี้เดี๋ยวเขาไป
อ่าเขาก็เลยมีความเคลื่อนไหวตลอด
เดี๋ยวเขาก็ดูดเดี๋ยวเขาก็จะดูดไปใช้ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้เป็น
อะไรอย่างเงี้ย
feel แบบว่าเสียลูกค้าอะไรใดๆใช่ไหมพี่ก็ขายหมดตลอด
คืออันที่จริงคือ สมมุติว่าถ้าเกิด บอกว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดลูกค้าใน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 เบสที่ถ้าเกิดเขามองหาทุเรียนลูกละร้อยสองร้อย อันนี้เราขายไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเกิดคนที่เข้าใจว่าทุเรียนเนี่ย
อ่า
ราคาจริงแล้วมันอย่างน้อยโลละร้อยอัพขึ้นไปร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยแปดสิบขึ้นไป
อืม
ในท้องตลาดที่เราจะสามารถขายได้กับคุณภาพที่ดีเนี่ย
อืม
อันนี้เขายังอยู่กับเรา
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนมารู้เจอเพจจริงแล้วบอกว่าโหขายทุเรียนสมมติซีซั่นนี้โลละร้อยแปดสิบโหลูกหนึ่งคูณสามกิโล
อืม
สามจุดห้า โลเข้าไปโหตั้งเท่าไหร่อันเนี้ย ก็ต้องบอกว่า เราทำได้แค่นี้
อืม
เพราะว่าทุเรียนมันมีต้นทุนที่สูงจริงแล้วการดูแลก็มีความยากมากอะไรเงี้ยแต่เราเรามั่นใจเลยว่าราคาที่เราขายให้เนี่ย ไม่ได้แพงกว่าไม่ได้แพงกว่าที่อื่นและถ้าเกิดเราพูดถึงคุณภาพด้วย
อืม อืม
นะครับในคุณภาพที่เรามอบให้อ่ะมันมันเป็นคุณภาพที่ราคาคุณจับต้องได้แน่นอน ถ้าเกิดเกิดผิดพลาดว่ามันเป็นเราเล่นกับของสดอยู่นะถ้าเกิดข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในฐานะถ้าเกิดคุณซื้อไปเป็นลูกแล้วไปแกะถ้าเกิดเนื้อข้างในมีข้อผิดพลาดแล้วก็มีกระบวนการที่รับเคลมต่างๆ
อืม
ซึ่งมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอันนี้ก็ต้องบอกความใจเย็นของลูกค้าด้วย เนาะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีเครื่องเอ็กซเรย์ดูว่าว่าอะไรแต่ว่าเราใช้ประสบการณ์ของการดูนะครับการฟังเสียงการหลายๆอย่างกับความที่น่าจะเป็นโดยช่วงฤดูในการตัดในการที่จะให้ทุกคนได้ของดีๆกินแต่ว่าถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าเราจะแก้ตรงนี้ยังไงรับลูกใหม่ไหมจะเคลมไหมเอาเงินคืนหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นของสดอ่ะมัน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 ไม่สามารถ
คุมไม่ได้
ควบคุมไม่ได้ใช่
ไม่มันคุมยากแต่เราแต่ว่าเรามั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเราที่เวลาส่งออกไปไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่จะน้อยมาก